นี่คือโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่
ทำไผ่เหมือนกันแต่จับโอกาสต่างกัน
เวลาไง
เวลานะ
ใช่
สไตล์ของคนด้วยอย่างผมเนี่ยผมสู้ผมลุยมา
ใช่
แต่ไอเดียผมอีกอย่างนะอันนี้แลกเปลี่ยนกันนะอย่างนี้ดีแต่จำนวนคุณจะขายได้เยอะไหมล่ะ
อ่า
อืมใช่ใช่ volume จะน้อย
แน่คุณต้องคิด มันจำนวนน้อย
อืม
แต่ว่าคุณส่งเข้าไปพวกค้ำทีนึงเขาเอาทีเป็นหมื่นลำ
อ่า
ครับ
ค่ะค่ะ
เขาอาจจะซื้อคุณไม่แพง
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนโรงงานตะเกียบซื้อไม่แพงแต่เขาที
อืม
ก็เยอะอืม
เป็นหมื่นลำ
อืม
มันก็ต้องหลากหลายถัวกัน
อืม
อืม
ทีนี้คนที่จะทำสวนรอดเนี่ย ความคิดผมนะรายได้มันมี3ทางถ้าคนหวังเงินนะทางนี้ไม่หวังเงินก็ฟังไป <laughs> นี่ก็ไม่หวังเงินละ
หวังเหมือนกัน
หวังเหมือนกัน
แต่หวังน้อย
ได้ก็เอา
ถอมาถึงนี่แล้วนะ
ได้ก็เอา
เออ
ใช่
คือรายได้3 ทางนะขายพันธุ์
ใช่
ใช่
ขายหน่อไม้ขายลำไผ่
อ่าขายลำอ่า
อ่า
คนอ่ะผมถามแล้วทางนี้รู้กันหมดแล้วมั้ง อะไรดีสุด3อันแต่ผมไม่เอาเรื่องอื่นนะแม้บางคนจะไปเก็บตั๋วท่องเที่ยวอะไรนะว่าไปทำคาเฟ่อะไรไม่เอาปุ๋ยดินขุยไผ่ไม่เอาไปเก็บใบไม่เอาเอา3ทาง
อ่า อ่า
อะไรดีสุดอ่ะน้องคนนี้ตอบ
ต้องถามว่าอะไรสบายสุด
ฮะ
อะไรสบายกว่ากัน
เฮ้ยสบายนี่ขายลำนะสบายถามว่างานสบายนี่ถามดีนะ
คือเอาสบายก่อน
เอาสบายก่อน
เพราะคนขี้เกียจอย่างเราต้องสบาย
<laughs> ก็ดูว่าอะไรเป็นตัวตั้งอะไรเป็นตัว
เวลาน้อย
เพราะเราไม่มีเวลาจะไป
ตั้งก่อน
จะได้
ดูงั้นนะไม่มีเวลาทำไม่มีเวลา
มีเวลาปกติอยู่
นี่
ตื่นตีหนึ่งตีสองไม่มีเวลาขนด้วยไม่มีเวลามันไม่มีเวลาขนาดนั้นครับผม
แล้ว
นี่ไอเดียดีนะนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดต่อว่าผู้คนมีความหลากหลายผู้คนล้วนแตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าเราเก่งเราต้องพยายามเขาเรียกเซิร์ฟให้ทุกกลุ่ม
ต้องใช้แรงงาน
อืม
ให้ผมมองว่า ถ้าเรามีที่ดินว่างเปล่าหรือที่ดินแบบที่ลุงกรมเช่าอะนะ แต่ที่จริงถ้าเกิดเราใครซื้อที่ดินได้ถูกเนี่ยนะ ก็ควรจะปลูกพวกนี้ทิ้งไว้ แล้วก็เอาแบบถี่เลยก็ได้แบบลุงกรมว่า200กอต่อหล่อไร่เลยพูดง่ายนะ
ต่ออะไร
พูดง่ายว่าอย่างน้อยปุ๊บเนี่ย10 ไร่ต้องมีปีหลังจากปีที่3ที่4เนี่ยได้แน่ๆคือ200,000ขึ้นอยู่
ได้ใช่
เห็นไหมคืออย่างนี้มันต้องได้แน่ๆคือแล้วที่ดินมูลค่ามันก็ปรับ
มันก็เพิ่มไปด้วย
เพราะที่ดินมันปรับเงินเฟ้ออยู่แล้ว มันก็จะขึ้นไปอีกแล้วไอ้ส่วนผลผลิตก็ได้ต่างหาก
ได้สองเด้ง
ใช่มันจะเกิน3เด้งด้วยซ้ำไป
นั่นก็ว่ากันไป
เพราะว่ามันจะมีได้ทั้งมูลค่าของที่ดินนะแล้วได้ผลผลิตอีกนะ แล้วก็ได้ความสุขทางใจแล้วนะสุขภาพอีกนะครับ
นั่นถ้าเอาแบบนี้เอาสบายไปที่ตั้ง ฟันเลยคุณขายลำครับ
ใช่
ขายลำนะเดี๋ยวนี้น้องอันนี้คำถามเมื่อกี้ยังไม่มีใครตอบผมถ้าจะเอาอะไรได้อย่างผมเนี่ยลูกกำลังเรียน3คนแต่ไอ้ตรงจริงคนโตจบแล้วล่ะเหลืออีก2คนโรงเรียนต้องหาเงิน
อืม
อะไรดีสุดถ้าผมไม่เกี่ยงผมสู้
ก็ต้องขายพันธุ์
นี่เลยนี่เลย พี่ต้องแพน
นี่คนนี้ตอบถูก
เพราะมันเป็นวอลลุ่มเออจะเต็มไปหมดนะ
ไปข้างหลังด้วยพี่ต้องแพนรูปไปข้างหลังด้วย
แผ่นไปหน่อยแผ่นไปหน่อยเขาให้แผ่นไปหน่อยนู้นแผ่นไปทางโน้นหน่อย
พี่ต้องแพน ข้างหลังขายของด้วยขายของ
ขายของ
ไม่
มันก็ต้องคัดเม็ดพันธุ์อีกอ่ะ
ทำไมทุกคนไม่ได้ขายพันธุ์ได้ล่ะ เพราะอะไรอ่ะช่วยตอบหน่อยไม่ต้องผมตอบ
หนึ่งความน่าเชื่อถือก่อนอย่างที่เรามาเนี่ยอย่างที่เรามาก็ต้องหนึ่ง
เข้าใจพูดนะเนี่ย
อันดับแรกก็ต้องความน่าเชื่อถือก่อนเราจะมาซื้อที่ไหนซื้อตาสีตาสาทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยซื้อคนที่แบบมี reference มีอะไรที่ไว้น่าเชื่อใจได้อันที่หนึ่งก่อน
ยอดเยี่ยมเขาพูดเองเราไม่ต้องพูดหรอก
พูดเองเขาพูดเองเราไม่ต้องพูดหรอก
ผมเคยคิดนะ ที่ผมปลูกมาเนี่ยเมื่อก่อนผมคิดว่าถ้าเกิดผมจะขายพวกเนี้ย ถ้ามีคนที่เขาซื้อผมก็ถามว่าเอ้ยคุณมี สวนของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีให้เขาดูเนี่ยเขาจะเชื่อเราได้ไง
ใช่
แต่จริงๆผมมีอยู่ 30-40 ต้นนะทำไมคนเชื่อ
ไม่นี่คือของผมนี่คือทำมาแล้วมีลูกค้ารู้จักอะไรแล้วแต่อย่างผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมทำยกเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าถามผมว่าเนี่ยผมขายพันธุ์เนี่ย ลูกค้าถามว่าคุณมีพันธุ์ของตัวเองหรือเปล่าแน่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ต้องหาลูกค้าว่าเอ้ย เนี่ยนะถ้าคุณอยากเห็นผมไปนอนที่ไร่ผมเลยผมจะให้ดูงานอะไรทุกอย่าง1 2 3 4 5ได้เลย ผมถึงทำว่าทำยังไงให้มันให้เขาเชื่อถือถ้าจะทำนะถ้าจะทำแต่ผมทำแล้วแต่ว่าผมยังไม่อยากทำขยายพันธุ์
แต่อันนี้โอเคอันนี้ก็ขอบคุณทางนี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะต้องมี reference ไหมแล้วน้องจะคิดทำไหมผมถามคำถามต่อตัวเองก็คิดจะทำไหม
มันอยู่ที่โอกาสก่อน อยู่ที่โอกาสอันที่หนึ่งเราอยู่ที่โอกาสหนึ่งการจะทำขายพันธุ์เราต้องมีเวลาดูแลมีเวลาใส่ใจมันแต่ผมทำงานประจำน้องทำงานประจำ
เห็นไหมหมดสิทธิ์แล้ว แต่เขาถึงเมื่อกี้พูดให้ฟังว่าอยากปลูกแต่จะไปเพิ่มมูลค่าในอนาคต นี่คือโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่
ทำไผ่เหมือนกันแต่จับโอกาสต่างกัน
เวลา
นะสไตล์ของคนด้วยอย่างผมเนี่ยผมสู้ผมลุยมายังไงผมเอา เงินเมื่อวานไปทำนะพูดตรงๆ80 ต้นผมก็ไม่ทิ้งเงินเอาสู้ แต่บางคนโอ้โหนี่ผมเมื่อย <laughs> อย่างนี้จะเหยียบไปผมอยู่ ลุงนะ61แล้วนะนี่ไม่ใช่ว่าโชว์อะไรนะแต่ก็คือเรามันยังต้องการตังค์อ่ะ ก็สู้โอ้โหอย่างนี้ก็นู้นมั้งเขา
ต้องใช้ถึง80นะ
<laughs> แล้วไม่มีเงินเดือนให้ด้วยอย่างคนนี้เงินเดือนไม่ให้เขาบอกเดี๋ยวมีเมียน้อย เดี๋ยวมีเมียน้อยครับเป็นคำถามเป็นข้อมูลที่ดีมาก <laughs> สนุกก็แสดงว่าการทำพันธุ์ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แม้แต่คุณปลูกไผ่แต่เป็นความคาดหวังที่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะแต่เขาไม่รู้ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าแต่แน่ๆคือปลูกเป็น สวนเป็นอะไรไปก่อนแต่ลำผมว่าเป็นไปได้ทางนี้ผมเชียร์มากกว่าทางนี้ เพราะไงรู้ไหมเขาอยู่ในแหล่งที่ความต้องการไม้เนี่ย มันแต่ว่าในเรื่องของค้ำนะที่ผมมองเห็นนะค้ำก็ลงทะเล ค้ำลงทะเลเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าคุณเพิ่มมูลค่าได้ยิ่งดีแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยลงทะเลค้ำเนี่ยตอนนี้ที่ผมไปสัมภาษณ์ไปตรวจอย่างนี้เยอะแยะแล้ว
นี่อยู่ทางไหนครับ
อยู่ระยองครับ
ระยองน่าทำ
ที่แพงมาก
เพราะอะไรรู้ไหมคิดง่ายๆก็พอมีพี่อยู่คนหนึ่ง เขาเอา พ่วงนะหัวลากนะ ขับไปถึงน่านน่ะเพื่อไปขึ้นไผ่จากน่านนะ หนึ่งพ่วงนะได้ 2,500 ลำแล้ววิ่งจากน่านมาเนี่ยมันต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณมีให้เขาเนี่ยเขาไม่วิ่งไปน่านหรอก
ใช่เฉพาะค่าขนส่งเราก็กินแล้ว
ค่าน้ำมันตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ววิ่งจากน่านลงมาเนี่ยมันขนาดไหนอ่ะแต่คุณต้องทำให้ตรงตามสายพานที่เขาต้องการ
ใช่ มันก็ต้องไปดูตลาดกันอีกทีนึงตรงนั้น
ก็ว่ากันไป
จากน่านไปนี่ประมาณโอ้โหกี่ร้อยโลเลย
600อย่างน้อย
20,000อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยๆนะ
นี่เขาเอาหัวลากไปเลยนะ หัวลากไปเอาที่นู่นอ่ะขึ้นได้ 2,500 ลำแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ระยองเขาเอาระยองใกล้ๆเหรอ
ใช่
เขาไม่ต้องวิ่งไปนู่น
ทีนี้ก็คนก็นี่เมื่อกี้ฟังเขาพูดนี่นะแม้แต่คุณแม่เองอันนี้ต้องไม่ได้บูลลี่อะไรนะเขายังหัวที่ไม่กล้านะไผ่นี่คือเรื่องที่แบบนี้ตลอด
ยัง50-50อยู่
ไม่กล้าที่จะแบบแต่ยังโชคดี
กระจายความเสี่ยง
ผมนี่พาแม่ยายนะพาภรรยานะ ผมไปดูงานพาไปไหนพาไปสวนลุงโชคเลย
โอ้นั่นยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็ไปดูเลยนะแล้วลุงโชคอธิบายปุ๊บเนี่ยโอ้แม่ยายผมชอบเลยนะเขาดูเลยเพราะอะไรไม่ต้องอธิบายเขาไงเขาจะรู้อ๋อไผ่มันแปรรูปได้จริงมันทำได้จริงว่ามันมีขั้นตอนอย่างสวนลุงโชคเนี่ยเขามีทำแก้วกาแฟทำหลอดกาแฟทำดองน้ำยาแล้วก็เป็นโครงสร้างทำทุกอย่างเขาแปรรูปหมดเลย
เขาทำเองได้หมดพูดง่าย
ผมเข้าไปดูมา2 รอบแล้วผมก็พาไปเนี่ยไปด้วยกัน
เห็นครบ
ว่างแล้วไปดูงานเลยต้องคือถ้าคุณอธิบายเขาไม่เชื่อคุณหรอกแต่ถ้าคุณพาเขาไปเนี่ยนะไปเดินดูสัมผัสเนี่ยเขาจะเห็นเลยศาลาเป็นยังไง การประกอบเป็นยังไงดองน้ำยายังไงแช่ยังไงทำไมเขาจะเห็นหมดทุกขั้นตอนนะเมื่อเห็นหมดเขาไม่ถามคุณเลย
นั่นแหละเนี่ยแต่ว่านี่ก็ยังถือว่าดีเพราะว่าเขายอมแต่ว่าก็เก็บไอ้ที่ของเก่าไว้หน่อยนึงของเก่าก็คือทำยาง
พารา
ทำยางพารา
ส่วน
ก็อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วสำหรับคนในพื้นที่ อันนี้ก็คือไอเดียของแต่ละคนเนาะว่าเราจะจับโอกาสได้ตรงไหนอันนี้เดี๋ยวจะยาวอันนี้ลุงกรมว่า คอนเทนต์นี้คือเรื่องอะไรนะคุณ คอนเทนต์นี้ฮะ
เสวนาภาษาไผ่กัน
เสวนาภาษาไผ่เข้าใจคิดเนาะอ้าวลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวมันจะยืดไปเรื่อยนะ ครับขอบพระคุณนะครับ